เริ่มขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ เกาหลีจึงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนตามเส้นขนานที่ สามสิบแปด เพื่อให้สหรัฐอเมริกาดูแลส่วนใต้ และสหภาพโซเวียตดูแลส่วนเหนือ
ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งรัฐบาลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คือ สาธารณรัฐเกาหลี เกาหลีใต้ ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย และ
ไม่กูจะไปเอาอยู่แล้วไง
สาธารณรัฐ
ประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี เกาหลีเหนือ ที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ความขัดแย้ง
ระหว่างสองฝ่ายนำไปสู่การเกิด สงครามเกาหลี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งจบลงด้วยการลงนามในสัญญาสงบศึก